ถ้าเสื้อผ้าที่คุณเคยใส่ถูกแขวนทิ้งไว้อยู่แต่ในตู้ แต่จะดีไหมถ้าเกิดสามารถนำไปขายเป็นมือสองต่อไปให้กับคนอื่นได้เอาไปใส่ จะสะดวกแค่ไหนหากเพียงคุณนั้น
Okay.
สแกนปุ๊บ ก็ลงขายได้เลยทันที Tag Resell เป็นไอเดียที่น่าชื่นชมมากสำหรับแบรนด์เสื้อผ้า Samsøe Samsøe ครับ เป็นโปรเจกต์ในการที่จะติด Tag Resell ไว้กับเสื้อผ้าคอลเลกชันทดลอง โดยเขาจะมี คิว อาร์ Code ที่ระบุข้อมูลเกี่ยวกับเสื้อผ้าชิ้นนั้นเอาไว้ทั้งหมดเลย รวมไปถึงนะครับเราสามารถใส่รายละเอียดว่าเสื้อตัวนี้เคยใส่ออกงานที่ไหนบ้าง เผื่อว่าราคามันจะขึ้น
ก็ดีนะ การที่เราจะมี คิว อาร์ patch ที่จะติดไว้อยู่กับเสื้อเลย เพราะว่าคนเขาจะใช้ใส่เสื้อผ้าที่อยู่ในตู้น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หมายถึงว่า โอ้ แปลไทยอ๋อโอเค
เดี๋ยวพ่อแปลให้ส่งส่งกระแสจิตให้พ่อส่งกระแสจิตให้
โอเค อ่าโอเคโอเค
พ่อ
no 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 it's like
お前はもう死んでいる。
in our closet we wear fifty percent of the actual closet.
อ๋อปกติเสื้อผ้าเรามันจะมีมากไปกว่าปริมาณที่เราต้องการที่จะใส่
คือเราใช่ อืม
เมื่อเจ้าของเสื้อผ้าไม่ต้องการสวมใส่อีกต่อไป ก็จะสามารถสแกน tag resell ตัวนี้ แล้วมันก็จะนำข้อมูลทุกอย่างขึ้นไปบนตลาดออนไลน์ เพื่อตั้งขาย แล้วสาเหตุที่ทำให้ทางแบรนด์ทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมานั้นเป็นเพราะว่าพวกเขาต้องการที่จะช่วยลดมลพิษที่เกิดจากอุตสาหกรรมแฟชั่น ลดทรัพยากรที่จะต้องใช้ผลิตเสื้อผ้า และยืดอายุการใช้งานเสื้อผ้าให้นานมากขึ้น ด้วยการทำกระบวนการตั้งขายมือสองแบบง่ายๆ ให้ลูกค้านำไปตั้งขายเป็นมือสองต่อ ให้คนอื่นได้เรื่อยๆ จะทำให้เกิดประโยชน์ได้อย่างสูงสุด เมื่อก่อนเราจะเปิดท้ายรถเราก็ต้องขับรถไปไปอยู่ใช้เวลาในอันนี้คือเปิดตู้เสื้อผ้าขึ้นมาเลย ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นมือสอง เป็นการลด carbonfootprint แบบเห็นได้ชัดมาก